อาจารย์ครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้คืออะไรครับ
พญารัตนสุบรรณพญาครุฑนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง
โอ้กองทองเลยเหรออาจารย์
ยิ่งกว่าอาสมบางมดนี่ของแท้เศรษฐีแอบมาทำบุญ
ของแท้เลยนะฮะ มาทำบุญที่วัดนี้เหรอครับ
ให้ทำบุญด้วยเศรษฐีเศรษฐีประสบความสำเร็จ
ครับ
นั้นเขามาแก้ตรงนี้
มาแก้ดวงชะตานะอาจารย์นะ
นี่วัดนี้มีปริศนาเยอะ
โอ้โห
อยากได้ผัวรวยไหมล่ะ
อ๋ออยากสิครับอาจารย์ใครก็อยากได้สิ
อยากได้ผัวรวยมันต้องมีสัจจะ
อ่าฮะ
ถือศีลปฏิบัติธรรม
ครับ
มานั่งวิปัสสนากรรมฐานนี่เศรษฐีมาทั้งนั้นอานนท์ทนหลังหน่อยเดียวเดี๋ยวได้ผัวรวย
โอ้โห
ตาบาแตก
ครับ
เห็นไหม
อาจารย์แล้ว มีอาจารย์มีวิธีการขอพรจากองค์พญาครุฑไหมฮะพญา
ก็นี่มีมนต์
มีมนต์
มีมนต์
ครับ
ทีนี้ในหลักการเนี่ยใช่ไหมเห็นไหม นี่เขารู้แค่นี้มันต้องมีมากกว่านี้มันต้องข้าวห้าอย่าง
อืมแต่จริงๆ ครับ
ต้องมีข้าวห้าอย่าง
อือฮึ
นั้นอยากจะรู้อะไรต้องติดต่อรายการศรัทธาคม
อ๋อ อ๋อได้ครับอาจารย์ครับได้ได้
ใช่ไหมเพราะว่ารายการศรัทธาคมเป็นผู้ทำรายการเนี่ยเขาจะรู้ปริศนาทั้งหมด
ครับอาจารย์
นะอาจารย์เป็นผู้พามาชี้ปริศนาให้ดู
ครับ โอ้อาจารย์ถ้าใครจะมาทำพิธีก็ต้องมากับอาจารย์
ถูก
นะฮะ
ก็ชี้แนะให้ทำตามนั้น
ทำตามนั้นนะครับอาจารย์
ต้องติดต่อรายการ
ครับที่จริงมันมีหลายจุดใช่ไหมแค่จุดนี้มีหลายจุดใช่ไหมครับอาจารย์
มีหลายจุดนี่ก้าวแรก
อันนี้คือก้าวแรกประตูด่านแรกนะครับ
แม่ พอก้าวต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของโบสถ์เนี่ยดูเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านยืนล้อมสี่ห้ามุมเนี่ย
อืมฮึ ครับ
หาได้ที่ไหน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
พระพุทธโคดมเนี่ยพระพุทธเจ้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะรอบโบสถ์
ใช่ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไม่ได้
ใช่ครับใช่
ไอ้สิ่งชั่วร้ายเข้าไม่ได้
ใช่ครับ
แม้แต่ประตูเสาโบสถ์นี่ยังได้ก่อเพชรเลย
ใช่ครับอาจารย์
แล้วถ้าเข้าไปในโบสถ์คุณจะอลังการ
ใช่ครับ
แต่ห้อมล้อมด้วยมนต์
ใช่ครับ
นั้นสิ่งชั่วร้ายเข้าไม่ได้
ใช่ครับ
แค่หน้าโบสถ์เนี่ยพลังงานจักรวาลเกิดอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
แม้แต่น้ำมนต์เนี่ยเอาไปอาบยังเกิดผลเลย
อาจารย์แค่ด่านแรกผมรู้สึกว่าพลังเยอะมากเลยนะครับอาจารย์
ก็นั่งบนกองเงินกองทองคุณต้องมันมีปริศนา
มีปริศนาอะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ยพ่อร้อยล้านพันล้านอะไรครับเนี่ย
คุณอยากรวยเท่าไหร่
โอ้โห
นั้นถ้าคุณมีวาสนาได้จารึกชื่ออยู่เนี่ย
ครับผม
ทุกคนต้องมากราบไหว้คุณไหม
อือหือ
แต่อันนี้บอกชัดเจนไม่ได้เดี๋ยววัดรู้วัดจวกเอา
อ่า ครับครับผม
เพราะฉะนั้นคนก็เขียนเต็มเลย
ครับครับ
ถ้าคนรู้ปริศนา
ครับผม
นั้นมันต้องผ่านรายการถึงจะ
ครับ
เขียนได้
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะครับอาจารย์ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สอง
ครับ